I've seen some of my friends set free from addictions
ผมก็เห็นเพื่อนของผมบางคนเนี่ยเป็นอิสระจากการเสพติด
simply by the power of the gospel.
เพียงแค่เขาได้ยินแล้วก็เชื่อในข่าวประเสริฐ
They did not feel anything. They did not feel the power of God.
คือเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะ ไม่ได้รู้สึกว่าโอ้ฤทธิ์เดชกำลัง ทำงาน
But as they turned to Jesus Christ, as they turned to the gospel,
แต่เมื่อเขาตัดสินใจที่จะเชื่อในพระเยซูเชื่อในข่าว ประเสริฐ
they were set free.
เขาก็เห็นว่าชีวิตได้รับการปลด ปล่อย
I'm telling you, this is what you need to do every day.
อันนี้คือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำทุกวัน
Turn your heart, turn your mind to the gospel.
หันหัวใจความคิดของคุณมาเชื่อในข่าวประเสริฐ
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
So glad you have joined us, and I hope that you have listened to all the episodes of this week.
รู้สึกดีใจนะครับ ที่วันนี้คุณมาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้ากับเรา และเราก็หวังว่าคุณจะได้ฟังคำสอนเนี่ยมาตั้งแต่วันจันทร์เลย
We have been talking about a very important topic,
เพราะว่าในสัปดาห์นี้เราก็ได้แบ่งปันในหัวข้อที่มีความสำคัญมาก
the unseen power.
เป็นพลังที่เรามองไม่เห็น
We're talking about the power of God that is available for us as believers.
ในเรื่องนี้เรากำลังพูดถึงฤทธิเดชของพระเจ้าซึ่งเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นและเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมให้กับเราซึ่งเป็นผู้ เชื่อ
And we're talking about how we can daily, practically take advantage of the power of God in our lives.
แล้วเราก็ได้พูดถึงว่าเราสามารถจะใช้ฤทธิเดชของพระเจ้าในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้าง
As individual believers, we can access God's power
เพราะในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปใช้ฤทธิเดชของพระเจ้า ได้
so that we can walk in victory.
และเมื่อเรานำฤทธิเดชมาใช้เราก็จะได้เห็นชัยชนะ
And as a church, as a community of believers, we can access the power of God so that we can preach the gospel effectively.
ในฐานะของคริสตจักรในฐานะสังคมแห่งความเชื่อตรงนี้เราก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปใช้ฤทธิเดชของพระเจ้าได้เพื่อจะนำฤทธิเดชของพระเจ้ามาประกาศข่าวประเสริฐได้อย่างเกิดผล
We need the supernatural power of the Holy Spirit.
เราต้องการฤทธิเดชที่เหนือธรรมชาติของพระวิญญาณบริสุทธิ์
Now, think about this. You know, remember the, the on the first episode we talked about this,
จำได้ไหมในตอนแรกเราก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไป
that God has created so many different kinds of powers in our natural world.
ว่าในโลกฝ่ายธรรมชาติพระเจ้าเองก็ได้สร้างสิ่งที่มีพลังงานเอาไว้อย่างมากมาย
And I think God expected man with his, with his wisdom to discover these things and take advantage of them.
และผมเชื่อว่าด้วยสติปัญญาที่พระเจ้าได้มอบให้กับมนุษย์พระเจ้าเองก็คาดหวังว่ามนุษย์เนี่ยจะใช้สติปัญญาในการนำวัตถุดิบเหล่านี้เนี่ยมาทำเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อการดำรง ชีวิต
We have different kinds of gas that makes our vehicles move.
เราก็มีเรื่องของเชื้อเพลิงต่างๆที่จะนำมาใช้กับยานพาหนะเพื่อจะทำให้มันสามารถวิ่ง ได้
You know, we have the power of electricity,
เราก็มีพลังงานกระแสไฟฟ้า
right?
ด้วย
Now, now think about this though, right?
ลองคิดดูนะครับ
What if one day you wake up and all these powers stop working?
แล้วถ้าวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมา อ้าว พลังงานต่างๆเหล่านี้มันหยุดทำงานไปแล้วอ่ะ
Can, can you imagine how your life will be disrupted?
คุณลองคิดดูนะว่าโอ้ชีวิตของคุณมันก็คงจะวุ่นวายพอสมควร
You will face problems
คุณก็จะเจอกับปัญหา
if all these natural powers suddenly stop working one day.
ถ้าอยู่ๆวันหนึ่งตื่นขึ้นมาพลังงานทางฝ่ายธรรมชาติทั้งหมดมันหยุดทำงาน
So we know that these powers are a blessing to us.
เราก็เลยรู้ว่าพลังงานเหล่านี้จริงๆเป็นพระพรให้กับ เรา
And we need these natural powers to survive in this world, in this earth.
และ และเราก็ต้องการพลังงานทางฝ่ายธรรมชาติตรงนี้เพื่อจะดำรงชีวิตต่อไปบนโลกใบนี้ได้
God created them, these powers, to sustain our life here on the earth.
พระเจ้าก็สร้างพลังงานทางฝ่ายธรรมชาติต่างๆเหล่านี้เอาไว้เพื่อจะสามารถทำให้เราแล้วก็สิ่งมีชีวิตต่างๆบนโลกใบนี้เนี่ยดำรงต่อ ไป
Now, just like we need this natural power, we also need spiritual power.
ก็เหมือนกันกับที่เราจำเป็นจะต้องมีพลังงานในฝ่ายธรรมชาติเราก็จำเป็นจะต้องมีฤทธิเดชทางฝ่ายวิญญาณ ด้วย
Because we're not just physical beings with natural needs.
เพราะว่าเราไม่ได้เป็นแค่มนุษย์ที่มีเลือดเนื้อและก็ความต้องการทางฝ่ายธรรมชาติเท่านั้น
We're actually spiritual beings with spiritual needs.
เรายังเป็นมนุษย์วิญญาณและเราก็มีความต้องการทางฝ่ายวิญญาณ ด้วย
And also many of the struggles that we face in life
ในชีวิตนี้ปัญหาความดิ้นรนต่างๆที่เราต้องเจอ
can be overcome in a spiritual way.
ก็สามารถที่จะเอาชนะได้ด้วยวิธีทางฝ่ายวิญญาณ
When we learn to tap into spiritual power,
ถ้าเราฝึกหรือว่าเรียนรู้ที่จะดึงเอาฤทธิเดชในฝ่ายวิญญาณออกมา ใช้
we can also walk in victory in our daily practical aspects of our life.
ก็จะทำให้ชีวิตประจำวันของเรานั้นเห็นชัยชนะเกิดขึ้นด้วย
So there is no disconnection between the spiritual and the physical.
จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่ตัดขาดจากกันเลยระหว่างชีวิตทางฝ่ายวิญญาณกับชีวิตทางฝ่าย ธรรมชาติ
And so, brothers and sisters, you need to always realize
พี่น้องทุกคนครับคุณจำเป็นจะต้องรู้อยู่ เสมอ
that for every struggle, every problem, there is the power of God for you.
ว่าทุกปัญหาทุกการต่อสู้ดิ้นรนเนี่ยมีฤทธิเดชของพระเจ้าอยู่นะที่จะคอยช่วยเหลือ คุณ
You know, that, that daily, being aware of that daily gives you confidence.
เพราะว่าการที่คุณรู้แบบนี้ทุกๆวันมันจะทำให้คุณนั้นมีความ มั่นใจ
You realize that you're not fighting this alone.
คุณก็จะรู้เลยว่าคุณไม่ได้กำลังต่อสู้กับปัญหานี้ตามลำพัง
You're not facing these mountains alone.
คุณไม่ได้กำลังเจอกับภูเขาที่มันมายืนขวางหน้าตามลำพัง
The unseen power of God is working on your behalf.
แต่มีพลังของพระเจ้าที่คุณมองไม่เห็นกำลังทำงานอยู่เบื้องหลัง
You know, I like the scripture that says
ผมชอบในข้อพระคัมภีร์ที่บอก ว่า
that the same power that raised Jesus from the dead is working in your life.
บอกว่าฤทธิเดชที่ทำให้พระเยซูคริสต์นั้นฟื้นขึ้นจากความตายตอนนี้กำลังทำงานอยู่ในชีวิตคุณ
Same power
เป็นฤทธิเดชเดียวกันเลย
is working in your life.
ที่กำลังทำงานอยู่ในชีวิต คุณ
And so you can look at all your problems and struggles
คุณสามารถที่จะมองดูปัญหาหรือสิ่งที่คุณกำลังต่อสู้กับมันอยู่
and still have hope
แล้วก็มีความหวัง ต่อไป
and still have confidence,
มีความมั่นใจต่อไป
knowing that you have the unseen power of God working.
แล้วรู้ว่ามันมีพลังงานของพระเจ้าที่คุณมองไม่เห็นกำลังทำงานอยู่
And there's an important way, a very important scriptural way to tap into this power of God.
แล้วก็มีข้อพระคัมภีร์ที่บอกกับเราซึ่งเป็นวิธีที่ สุดยอดมากๆเลยในการที่เราจะเข้าไปดึงเอาฤทธิเดชของพระเจ้าออกมา ใช้
Which is what we were talking about yesterday as well.
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราได้พูดกันถึงไปบ้างเมื่อวานนี้
We must always turn to the gospel of Jesus Christ.
คือเราจำเป็นที่จะต้องหันกลับมาเชื่อในข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์จริงๆเพราะอย่าลืมว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธิเดชของพระเจ้า
Because the gospel is the power of God. For the power of God to affect us,
ในการที่ฤทธิเดชของพระเจ้าจะส่งผลกระทบกับเรา
we must stay away from human traditions that is not based on the Word of God.
เราเองก็ไม่ควรที่จะไปเชื่อตามประเพณีหรือว่าคำสอนที่เกิดขึ้นที่ไม่ตรงกันกับความจริงของพระเจ้า
Bring the gospel back to the center.
นำข่าวประเสริฐกลับมาสู่ศูนย์กลางเสมอ
Have faith in the gospel of Jesus Christ.
มีความเชื่อมั่นในข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เอาไว้เสมอ
That's how we encounter the power of God.
นั่นแหละเป็นวิธีที่จะทำให้เราได้เห็นฤทธิเดชของพระเจ้าทำงาน
Like I've said, I've seen in many crusades,
อย่างที่ผมได้เล่าไปแล้วว่าผมเคยเห็นในงานประกาศหลายแห่ง
people get healed just by listening to the gospel.
ผู้คนก็เห็นการหายโรคเกิดขึ้นแค่ฟังข่าวประเสริฐ เท่านั้น
People are set free from demonic powers just by listening to the gospel.
ผู้คนก็เป็นอิสระจากวิญญาณผีที่เข้าสิงในร่างกายของเขาเนี่ยจากการที่เขาแค่ได้ยินข่าวประเสริฐ
I mean, I, I've, I've, I've literally, you know, seen people set free from demonic possession
ผมก็เห็นบางคนเนี่ยเป็นอิสระจากการถูกผีสิงเลย
just by being in that atmosphere of the gospel.
แค่เขาเข้ามาอยู่ในบรรยากาศของข่าวประเสริฐ
You know, I've seen it with my eyes.
ผมเคยเห็นมาด้วย ตาตัวเอง
I'm not, I'm not talking about something I saw on television or something I read in, in the books.
ผมไม่ได้พูดถึงสิ่งที่ผมแบบอ่านมาจากหนังสือหรือว่าเห็นมาจาก ทีวี
I've been to those crusades. I've been there in, the, in those atmospheres.
แต่ว่าผมเองเนี่ยได้ไปร่วมงานประกาศตรงนั้นเนี่ยแล้วผมก็อยู่ในบรรยากาศตรงนั้นด้วยตัวเองเลย
The power of the gospel is real.
ผมได้เห็นแล้วว่าฤทธิเดชของข่าวประเสริฐนั้นมีอยู่จริง
And so when we put the gospel in the center,
เมื่อเราให้ข่าวประเสริฐเป็นศูนย์กลาง
when we focus on the gospel,
เมื่อเราจดจ่อที่ข่าว ประเสริฐ
when we put our confidence in the gospel,
เมื่อเรามีความมั่นใจในข่าว ประเสริฐ
see, the power of God works. The power of God affects us.
คุณก็จะเห็นว่าข่าวประเสริฐทำงานฤทธิเดชของพระเจ้าก็จะส่งผลกระทบกับเรา
And it doesn't have to be always dramatic.
คือมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในลักษณะที่แบบโอ้น่าตื่นตาตื่นใจจังเลย
Sometimes it works quietly and transforms your life.
บางครั้งฤทธิเดชของพระเจ้าก็กำลังทำงานอย่างเงียบๆแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณ
Then, then you realize, wow, my depression is gone.
อ่ะแล้วอยู่ๆวันหนึ่งคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยไออาการซึมเศร้าของฉันมันหาย ไป
You know, there was no goosebump, there was no electrifying effect on your body.
มันก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าอู้ขนลุกหรือเหมือนโดนไฟช็อตอยู่ตลอดเวลา
You know, you cannot even pinpoint the time when you got set free.
บางครั้งคุณอาจจะไม่รู้เวลาเป๊ะๆด้วยซ้ำว่าเอ๊ะเมื่อไหร่ที่คุณแบบหลุดพ้นออก มา
But as you begin to focus on the gospel of the finished work of Jesus,
แต่เมื่อคุณเริ่มที่จะจดจ่อที่ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เสมอ
you were set free.
คุณก็รู้สึกว่าเอ้ยตอนนี้ทำไมฉันเป็นอิสระจากเรื่องนี้
Nothing dramatic, but the power worked,
มันไม่ได้มีอะไรที่ดูตื่นตาตื่นใจแต่ว่าเห็นว่าฤทธิเดชเนี้ยกำลังทำงาน
right? So, so we're not just talking about, you know, we must have all these dramatic experiences.
เราไม่ได้พูดถึงเราจะต้องมีประสบการณ์ที่มันแบบน่าขนหัวลุกตลอดเวลา
No, sometimes the power works quietly.
เพราะบางครั้งฤทธิเดชของพระเจ้าก็กำลังทำงานอยู่เงียบๆ
Like in the studio right now, the power of electricity is working quietly.
ก็เหมือนในสตูดิโอตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามีกระแสไฟฟ้าก็ทำงานแบบเงียบๆทำให้ไมโครโฟนนี้เนี่ยทำงานได้
Powering this microphone, powering these lights in front of us.
ทำให้ไฟต่างๆเนี่ยทำงานได้
It's working quietly.
ก็กำลังทำงานแบบเงียบ
You know, the power of the gospel works like that in many ways in our lives.
ๆฤทธิเดช ของข่าวประเสริฐก็กำลังทำงานในชีวิตของเราแบบนั้นด้วยเหมือน กัน
I've seen some of my friends set free from addictions
ผมก็เห็นเพื่อนของผมบางคนเนี่ยเป็นอิสระจากการเสพติด
simply by the power of the gospel.
เพียงแค่เขาได้ยินแล้วก็เชื่อในข่าวประเสริฐ
They did not feel anything. They did not feel the power of God.
คือเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะไม่ได้รู้สึกว่าโอ้ฤทธิเดชกำลัง ทำงาน
But as they turned to Jesus Christ, as they turned to the gospel,
แต่เมื่อเขาตัดสินใจที่จะเชื่อในพระเยซูเชื่อในข่าว ประเสริฐ
they were set free.
เขาก็เห็นว่าชีวิตได้รับการปลด ปล่อย
I'm telling you, this is what you need to do every day.
อันนี้คือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำทุกวัน
Turn your heart, turn your mind to the gospel.
หันหัวใจความคิดของคุณมาเชื่อในข่าวประเสริฐ
You know, sleep listening to the gospel.
หลับไปก็โดยการฟังข่าวประเสริฐ
Wake up and read the gospel.
ตื่นขึ้นมาก็อ่านสิ่งที่เป็นข่าวประเสริฐ
Spend time, you know, uh, basking in the gospel of Jesus Christ.
ใช้เวลาที่จะแช่ความคิดจิตใจไว้ในข่าวประเสริฐของพระเยซู คริสต์
You should even listen to songs that talks about the gospel.
คุณก็ควรจะฟังเพลงที่พูดถึงข่าวประเสริฐ ด้วย
Read books about the gospel.
อ่านหนังสือที่พูดถึงข่าวประเสริฐ
Listen to teachings like this on the gospel.
ฟังคำสอนในลักษณะนี้ที่พูดถึงข่าว ประเสริฐ
And you'll realize the power is working.
แล้วคุณก็จะรู้เลยว่ามันมีฤทธิ์เดชของพระเจ้าที่กำลัง ทำงานอยู่
You have more peace.
คุณรู้สึกทำไมช่วงนี้มีสันติสุข เยอะจัง
You have more confidence to do the things God called you to do.
แล้วตอนนี้คุณก็เริ่มมีความมั่นใจที่จะทำในสิ่งต่างๆที่พระเจ้าเรียกคุณ
You even look at a mount, your mountains, your problems, say, I think I can overcome this.
แล้วคุณก็อาจจะมองดูปัญหาหรือภูเขาที่มันยืนขวางหน้าคุณแล้วคุณก็บอกว่าเอ้ยฉันมั่นใจว่าฉันเอาชนะมัน ได้
Now you know it's not you.
ตอนนี้คุณรู้แล้วไงว่ามันไม่ใช่ตัวคุณ
It's the power of the gospel working behind the scenes.
แต่เป็นเพราะคุณเชื่อมั่นว่ามีฤทธิเดชของของพระเจ้าซึ่งผ่านทางข่าวประเสริฐและกำลังทำงานอยู่ที่คุณมองไม่เห็น
In Romans one sixteen, it says,
ในโรมบทที่หนึ่งข้อสิบหกได้บอกว่า
I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God to salvation for everyone who believes, for the Jew first and also for the Greek.
เพราะว่าข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องของข่าวประเสริฐเพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าเพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอดพวกยิวก่อนและพวกต่างชาติด้วย
You know what Paul is saying here is this.
สิ่งที่เปาโลได้พูดเอาไว้ตรงนี้ก็คือ
I know the gospel of a man who died like a criminal on the cross sounds stupid to people.
ข้าพเจ้ารู้นะว่าข่าวประเสริฐเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ตายบนไม้กางเขนแล้วดูเหมือนมันเป็นสิ่งที่โง่เขลาในสายตาของผู้คน
I know that this message sounds stupid.
ข้าพเจ้ารู้แหละว่าเรื่องราวนี้มันฟังดูแบบงี่ เง่า
But I said, I'm not ashamed
แต่ข้าพเจ้าไม่อาย
to preach this gospel,
ที่จะประกาศข่าวประเสริฐนี้
because this gospel is the power of God to save people.
เพราะว่าข่าวประเสริฐนี้เป็นฤทธิเดชของพระเจ้าที่จะช่วยให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอด
See, Paul understood
เปาโลเขาเข้าใจ
that the power of God is in the gospel of Christ.
ว่าฤทธิเดชของพระเจ้าอยู่ในข่าวประเสริฐของพระเยซู คริสต์
You know, many years ago, this verse changed our lives.
เมื่อหลายปีก่อนข้อพระคัมภีร์นี้ก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรามาแล้ว
That's why, that's when we began to focus on the gospel of Jesus Christ, the finished work of Christ, more than ever before.
และตั้งแต่จุดนั้นก็เลยทำให้เรานั้นน่ะได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้สนใจกับข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์มากขึ้นกว่าที่เคยผ่านมา
It is this revelation that has brought us this far.
การเปิดเผยสำแดงตรงนี้แหละที่นำเราเดินทางมาไกลขนาดนี้
It is this rev- uh, revelation that has given us the power to do what God has called us to do.
การเปิดเผยสำแดงตรงนี้ที่ทำให้เรากล้าทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำ
And we should never forget
เราไม่ควรจะลืม เลย
that the power of God is in the gospel of Christ.
ว่าฤทธิเดชของพระเจ้าอยู่ในข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
The, uh, the Passion Translation says like this:
ในฉบับ Passion ได้แปลไว้ว่า
I refuse to be ashamed of sharing this wonderful message of Christ.
ข้าพเจ้าไม่ยอมที่จะรู้สึกอายในการเล่าเรื่องราวที่มันสุดยอดเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์
It says, because the power of God that sets us free
เพราะว่าฤทธิเดชของพระเจ้าที่จะปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระได้นั้น
is released through this gospel.
ก็จะทำงานผ่านทางข่าวประเสริฐ นี้
Think about that. The power that sets us free is released through the gospel.
ลองคิดถึงตรงนี้ดีๆนะว่าฤทธิเดชของพระเจ้าที่จะช่วยให้เราหลุดพ้นเนี่ยก็อยู่ในข่าว ประเสริฐ
Now you might say, well, Pastor Nathan, I, I, I actually need peace.
คุณอาจจะบอกว่าอาจารย์นาธานจริงๆตอนนี้ฉันต้องการ สันติสุข
No, you need more gospel.
ไม่หรอกจริงๆคุณจะต้องเข้าใจข่าวประเสริฐมากกว่านี้
I need more, uh, joy. No, you need more gospel.
หรือบางคนอาจจะบอกว่าไม่ฉันอยากได้ความชื่นชมยินดีมากกว่านี้จริงๆไม่ใช่หรอกคุณจำเป็นที่จะต้องได้ยินหรือเข้าใจข่าวประเสริฐมากกว่านี้
You know, I need better health.
บางคนบอกว่าอยากจะมีสุขภาพที่ดีกว่านี้
Yes, you need better health.
ใช่ใช่คุณก็เข้าใจว่าคุณต้องการสุขภาพที่ดีขึ้น
But the power of health is in the gospel.
แต่อย่าลืมว่าฤทธิเดชที่จะทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นนั้นอยู่ในข่าว
See?
ประเสริฐ
You may need freedom from addictions.
คุณอาจจะบอกว่าอยากจะเป็นอิสระจากสิ่งเสพติด
You need freedom.
คุณต้องการเสรีภาพ
You need the gospel of Jesus Christ.
นั่นหมายความว่าคุณก็จำเป็นที่จะต้องเชื่อและได้ยินข่าวประเสริฐของพระ เยซูคริสต์มาก
Because the power that releases, uh, the, uh, the, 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 the power that releases freedom in our lives
ขึ้น เพราะว่าฤทธิเดชที่จะทำให้เราได้เห็นเสรีภาพเกิดขึ้นใน ชีวิต
is in the gospel of Jesus Christ.
ก็อยู่ในข่าวประเสริฐของพระเยซู คริสต์
I want to read one more verse before we finish today.
ก็ก่อนที่เราจะ จบการแบ่งปันสำหรับวันนี้ผมอยากจะอ่านอีกสักหนึ่งข้อ
First Corinthians one twenty-four says,
ในหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อยี่สิบสี่ได้บอกว่า
But to those who are called both Jews and Greeks, Christ, the power of God and the wisdom of God.
แต่สำหรับผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกนั้นทั้งพวกยิวและพวกกรีกต่างถือว่าพระคริสต์ทรงเป็นฤทธานุภาพและพระปัญญาของ พระเจ้า
It's the same truth repeated again.
ก็จะเป็นความจริงเดิมที่พูดซ้ำอีก
The gospel of Christ
ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
is the power of God and the wisdom of God.
เป็นฤทธิเดชหรือว่าฤทธานุภาพและสติปัญญา ของพระเจ้า
So, brothers and sisters, what we have, the heart of what we need to learn this week is this.
พี่น้องทุกคนครับหัวใจสำคัญจริงๆเลยเกี่ยวกับสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้กันในสัปดาห์นี้
God's power is available to help us.
คือฤทธิเดชของพระเจ้าเป็นสิ่งที่พร้อมแล้วที่จะให้ความช่วยเหลือกับ เรา
And when we turn our faith towards the gospel,
และเมื่อเรานั้นน่ะหันความเชื่อของเรามาเชื่อในข่าว ประเสริฐ
when we put the gospel in the center of our lives,
เมื่อเราให้ข่าวประเสริฐอยู่ที่ศูนย์กลางของชีวิต เรา
we'll see the unseen power of God work in every area of our lives.
เราจะได้เห็นฤทธิเดชของพระเจ้าที่เรามองไม่เห็นด้วยตาทำงานในชีวิตของเราทุกๆด้าน
Well, we thank you for joining us.
ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่มาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้า กับเรา
We pray that you'll have a blessed weekend.
เราขออธิษฐานว่าในวันหยุดนี้คุณจะได้เห็นพระพรของพระเจ้าเกิด ขึ้น
See you again soon.
และอย่าลืมที่จะกลับมาพบกับเราใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ